เป็นหมีแล้วก็ทำหน้าตาน่ารัก เอียงหนึ่งเอียงสองเอียงสามเอียงสี่ เอียงห้าเจอไหมเจอไหมหก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม อ่า อ่าอ่าอ่าพี่หมีพี่หมีพี่หมีน้อยทั้งหลายจ๋าเอาใบงานขึ้นมา ใช่ไหม มีกาวไหมคะมีกาวไหมเตรียมกาวด้วย นานานาอ่าเดี๋ยวอ่าใส่สติกเกอร์ตามใจเด็กๆ และกระดาษแผ่นนี้ค่ะ กระดาษแผ่นนี้ค่ะ สีเหลืองแผ่นใหญ่ค่ะสีเหลืองแผ่นใหญ่ ใช่ค่ะมาวินอาแกะออกลูกเอาเอากระดาษ จ้ะ สีเหลืองแผ่นใหญ่ค่ะ มาวินมีกระดาษมีกาวไหมคะกาวมาวินเดี๋ยวคุณหญิงไปหยิบกาวก่อนนะ อันที่อยู่แผ่นล่างสุดค่ะแผ่นล่างสุดเลย มันจะมีแผ่นยาวค่ะกับแผ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่งค่ะ มีแผ่นยาวสองแผ่นนะคะ มันมีกระดาษสีเหลืองอยู่สามแผ่นค่ะสองแผ่นนี้ไม่ใช่นะคะ ค่ะมันจะมี มีกระดาษอยู่สามแผ่นค่ะ จ้าแผ่นนี้แผ่นนี้กระดาษแผ่นนี้จ้ะ อ่าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้องไม่มีกาวไม่เป็นไรเอาเด็กๆดูก่อนทีนี้เอากระดาษขึ้นมาแผ่นนี้ ดูซิดูซิเขาทำอะไรอยู่เด็กๆดูสิคะแล้วบอกครูหญิงหน่อย อันนี้เขาทำอะไรอยู่คะมีใครบ้างมีใครบ้างคนนี้ที่หันหลังอยู่คือใครคะ คนนี้คือใครคะ คะพระทำอะไรอยู่คะ พระกำลังทำอะไรอยู่คะ อ๋อพระให้พรเหรออ่าแล้วคนนี้อีกสามคนนี่ผู้ใหญ่กับเด็กกำลังทำอะไรอยู่ กำลังไหว้พระเขามาทำอะไรกันคะเขามาทำอะไรกันเด็กๆดูสิคะ ถวายเทียนโอ้ เทียนพรรษานะคะอันนี้เขาเรียกว่ากำลังค่ะอ่าคนนะคะคุณแม่คุณครูคุณครูพาเด็กๆอ่าคุณครูพาเด็กๆไปถวายเทียนพรรษาวันนี้เราไม่ได้ไปปีนี้เราไม่ได้ไปถวายเทียนพรรษาเพราะว่าปีนี้มีอะไรคะปีนี้มีอะไร ปีนี้คะ ปีนี้มีโควิดค่ะก็เลยไม่ได้ไปถวายเทียนอยู่ที่ที่ที่วัดแต่ว่าให้เด็กๆคุณผู้หญิงบอกว่ายังไงนะการทำบุญ มาวินนั่งดีๆค่ะมาวินอ่ะปีนี้เราไม่ได้ไปถวายเทียนอยู่ที่วัดเราไม่สามารถไปวัดได้แต่ว่าเด็กๆทำบุญได้ยังไงคะเด็กๆนอกจากการตักบาตรตอนเช้าเด็กๆตื่นตักบาตรนะคะ ค่ะเด็กๆตื่นตักบาตรทำบุญตักบาตรแล้วก็มีสวดสวดอะไรคะ สวดใช่ค่ะเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งปฏิบัติตัวดีเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกคนนี่ก็เป็นการทำบุญแล้วให้คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่สบายใจนะ อ่ะดูต่อดูต่อนี่อันนี้เป็นการทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษามีการถวายเทียนพรรษาเมื่อก่อนนี้อ่ะ อ่ะพระนะคะพระพระพุทธเจ้าบอกว่าให้พระจำนำอ่ะอยู่ที่วัดสามเดือนไม่ให้ออกไปไหนคนก็อ่ะเพื่อศึกษาตำราเพื่อศึกษาอ่าหาความรู้อยู่ที่วัดนะคะอยู่ที่ที่เดิมห้ามไปไหนทีนี้คนก็เลยให้เอาก็เลยเอาเทียนเพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมัยโบราณจะไม่มีจะไม่มีไฟฟ้าเวลาอ่านหนังสือพระจะปฏิบัติธรรมจะอ่านหนังสือก็ต้องต้องจุดเทียนคนก็เลยเอาเทียนมาถวายให้พระเอาเล่มใหญ่ๆเลยเป็นทางสองทางด้วยเพราะว่ามันมืดก็เลยจุดเทียนเวลาเด็กๆไหว้พระเวลาอะไรที่เห็นไหมคะเวลาเราไปวัดก็จะมีการจุดธูปจุดเทียนทีนี้เขาก็เลยให้จุดธูปจุดเทียนนะคะเขาก็เลยเอาเทียนไปถวายนอกจากเทียนแล้วก็จะมีผ้า ผ้าอาบน้ำฝนนะคะอ่าผ้าผ้าสบงอ่าผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระเพราะว่าเป็นหน้าเป็นหน้าฝนนะคะฝนตกพระบางทีออกจากออกจากบ้านออกจากออกจากวัดนะคะก็จะเปียกฝนก็ต้องมีเสื้อมีผ้าสบงเปลี่ยนนี่นะคะทีนี้เขาก็ทำบุญไปทำบุญถวายเทียนพรรษาเดี๋ยวจะให้เด็กๆระบายสี นะคะระบายสีภาพคุณครูกับเด็กๆนะคะแล้วก็ระบายสีภาพพระนะคะนะที่ให้พรนะคะแล้วก็มีกระดาษนะคะมีกระดาษนี้ สีเหลือง ติดแปะลงไปแบบนี้เลยได้ไหมเด็กๆจ๋า ต้องทำยังไงคะ เด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่าให้เด็กๆฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะฉีกแบบนี้นี่นี่นี่ฉีก ฉีก อ่ะให้ระบายสีได้มาวินฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแบบนี้เลยนะเอาเล็กๆเลยนะ นะคะแล้วก็ เด็กๆทากาว อย่าเพิ่งติดนะคะคุณครูบอกก่อนเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวให้เด็กๆระบายสีก่อนแล้วถึงไปติดทีหลังนะคะถ้าเด็กๆทากาวไปแล้วนี่เดี๋ยวกาวมันเปียกกาวมันมีน้ำส่วนผสมของน้ำอ่ะเวลาทาสีไปสีดินสอมันจะแทงกระดาษแล้วมันจะขาดนะคะเด็กๆต้องระบายสีก่อนแล้วถึงมาฉีกแล้วก็ปะติดใส่ ค่ะปะติด กระดาษสีเหลืองนะคะเป็นเทียนเพราะว่าเทียนสีอะไรคะ เราจะเราจะเอาเทียนสีเหลืองไปถวายพระ ไม่เอาไม่เอาเทียนสีขาวไปถวายค่ะวันนี้เราจะเอาเทียนสีเหลืองไปถวาย นะคะและนี่นะคะระบายสีด้วยคุณครูกับนักเรียนแล้วก็พระนะคะสาธุคุณสาธุพระเนี่ยให้เด็กๆระบายสี นะคะ อ่ะแผ่นไหนคะแผ่นใหญ่นะแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่นะคะแผ่นนี้ไม่ใช่เด้อแผ่นนี้ไม่ใช่ แผ่นนี้ไม่ใช่สองแผ่นนี้นะไม่ใช่เราเก็บไว้ก่อนเราจะเอาไว้ทำงานวันหลัง นะคะมาวินมาวินโชว์แผ่นนี้ให้คุณหญิงดูหน่อยเอาแผ่นนี้นะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เก็บไว้ ทีนี้เดี๋ยวคุณหญิงจะให้เด็กๆทำงานให้เขียนชื่อนะคะให้เขียนชื่อนามสกุลชื่อเล่นแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วถึงระบายสีเขียนชื่อสวยๆนามสกุลสวยๆฝึกเขียนทุกวันนะคะเสร็จจากนี้ถ้าสมมติทำงานเสร็จเด็กๆมีเวลาว่างเด็กๆไปเอาสมุดมาหัดเขียนชื่อตัวเองหัดเขียนกอไก่ขอไข่ หัดเขียน เอ บี ซี หนึ่งถึงหนึ่งร้อยว่างๆไม่มีอะไรทำไม่ต้องไป เล่นคอมไม่ต้องไปเล่นมือถือ ฝึกเขียนหนังสือ ฝึกระบายสี โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ได้ยินไหมอ่า ปฏิบัติตามนะคะ จะได้เป็นเด็กดีเด็กเก่ง เปิดเทอมเราจะได้มาเจอกัน เข้าใจไหมคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูหญิงจะให้เด็กๆทำงาน อืม ให้เด็กๆทำงานนะคะ แล้วจะได้เจอกันวันพรุ่งนี้ อ่า bye bye teacher bye bye teacher see you again bye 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 teacher bye bye teacher see you again bye bye สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครูสวยๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ บ๊ายบาย